นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ หอบ นี่ค่ะ
ของปฏิบัติธรรม
ค่ะ อยู่มุมฝั่งนี้นะคะ สวยมาก
ข้างบนนี่สวย
ด้านบนฝั่งนู้นสวยนะคะ มีหลานๆขึ้นไปแล้วนะคะ แต่กุหลาบแดง นะคะ แต่กุหลาบแดงนะคะ ต้องรอนิดนึงนะคะ หลานๆขึ้นไปหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่คนเดียวนะคะเนี่ย หอบ แต่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเขาจัดแต่งไว้สวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยมากค่ะทุกคน สวยมาก โอ้โห สวยมากค่ะ อันนี้คือด้านบนนะคะพระสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ขอพักก่อน ขอพักก่อนนะคะทุกคน โอ้โห ความที่ตาแพ้แสงนะคะ ขอใส่แว่นก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะสวยมากนะคะ โอ้โห นะคะ ด้านบน สวยมากนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ทุกคน สวยมากๆนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะด้านบนนะ เนี่ย และเพื่อนๆดูนะเนี่ยรอบๆที่กุหลาบแดงยืนอยู่นะคะ จะเป็นแบบไหนเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหสวยมากเดี๋ยวกุหลาบแดงสลับกล้องให้ดูนะคะแล้วก็จะให้ดูเส้นทางที่กุหลาบแดงมาเมื่อกี้นะคะ นี่คือด้านล่างนะคะเพื่อนนี่ค่ะ นะคะ ที่กุหลาบแดงมาเมื่อกี้นะคะจะเป็นเขาแบบนั้นหมดเลยค่ะ เป็นเขาแบบนี้แหละค่ะ หอบ แล้วเพื่อนเห็นเส้นทางตรงนั้นไหมเดี๋ยวกุหลาบแดงซูมให้ดูนะคะ เส้นทางที่กุหลาบแดงมาเมื่อกี้เพื่อนเห็นไหมนี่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 เนี่ยค่ะ เส้นทางนะคะที่มาเมื่อกี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นร่องทางนะคะเนี่ย นะคะนะตรงที่ เนี่ยค่ะตรงนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วนี่คือพระที่อยู่ระหว่างเขาเลยนะคะอันนี้กุหลาบแดงขึ้นมาได้แค่ครึ่งทางนะคะ ครึ่งทางนะคะแต่ว่า จะมีด้านบนอีกนะคะแต่ว่ากุหลาบแดงคงขึ้นไปไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แต่พูดถึงบรรยากาศสงบร่มเย็นมากๆและก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะสวยมากๆนะคะบอกได้เลย นี่ค่ะ สวยมากค่ะทุกคน แต่ตรงนี้ใครไม่เดินมานะคะกุหลาบแดงเดินมาคนเดียวนะคะทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะไปจุดตรงอื่นกันนะคะจุดนี้สวยมากๆนะคะนี่ค่ะ วันนี้กุหลาบแดงก็มาขอพรนะคะขอบารมีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะวันนี้กุหลาบแดงก็มากราบ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอบุญขอบารมีเปิดสิ่งดีๆ ให้แก่ข้าพเจ้าและคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ใครที่ น้อมนำคำว่าสาธุ ขอให้ผู้นั้นมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเช่นกันนะคะขอว่า ให้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ถือว่าได้มากราบสักการะบูชากันทุกคนนะคะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศที่กุหลาบแดงขึ้นมาอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ นะคะ แล้วเราจะเดินกลับไปทางนี้กันอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะทุกคน สวยมากนะคะ มีถ้ำ นี่ค่ะ และนี่คือมุมตรงนี้นะคะ มุมลานตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้เดินลงมาค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินให้ชมนะคะบรรยากาศตรงนี้ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงอยากให้ทุกคน น้อยคนที่จะได้ขึ้นมาจุดตรงนี้นะคะ เพราะว่าจุดตรงนี้นะคะ สูงมากๆนะคะ มานี่มีหลายคนที่มาด้วยกัน ขึ้นมาบนนี้ไม่ไหว เพราะว่าเส้นทางนะคะ เป็นอย่างนี้ นะคะ เป็นอย่างนี้ก็เลยนั่งเมารถกันอยู่นะคะ ขึ้นมาไม่ได้ แต่กุหลาบแดงอยากได้ภาพและบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ ก็เลยขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะคะ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือ โซนนี้นะคะด้านล่าง นะคะทุกคน นี่ค่ะ นะคะ ขึ้นมาแล้วไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะยาวเกินไป นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้าขึ้นไหวนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ นะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่คือโซนด้านบน นะคะ พระธาตุอินแฝนนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ